เราสอนไปนะคะ แล้วก็ไม่มีคือน้องขี้แตกนะคะ
ก็คือ ให้สอน
งงนะคะ งงนะคะเนี่ยงง งง งงตรงไหนก็ไม่รู้นะคะ
LEET นะคะ
ก็คือ
ครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้แล้วนี้เรา
งงนะคะ แล้วก็มาสอนกันเลย ก็คือเรา เอาแบบอธิบายช้าๆชัดๆนะคะ ให้เรานะคะโหลด LEET มาค่ะ ปุ๊บ แล้วพอโหลดปุ๊บ เราก็เสร็จ แล้วเขาก็จะมีให้เลือกบัญชี เราก็เลือก อันนี้บัญชีเดิม อันนี้เรา นี่เพิ่มแล้วนะคะ โอเคก็แต่ก็ยังซื้อไม่ได้เอ้ยแต่ซื้ออันนี้ได้แล้ว นี่ไม่ใช่ไม่ได้นะคะ โอเคก็เรามา สอน ก็คือง่ายๆเลย จะพูดไงดีแบบ โหลดมามันจะมีให้แบบ กรอกอะไรต่างๆ พอกรอกปุ๊บมันก็จะเปิดเซิร์ฟได้เลย คือเปิดเซิร์ฟได้เลย แล้วเราก็อธิบายเพิ่มเติมว่า คือตอนแรกมันจะเปิดนี้มาให้ แล้วเราก็สามารถเลือก option ว่า แบบจะเอา ให้คนอื่นมา แล้วแบบเป็น game mode อะไร นะคะ แล้วก็ มีหลาย option แล้วก็มี plugin plugin นี่ต้องใช้เครดิตนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็อันนี้คืออธิบายให้มันเข้าใจง่ายๆชัดๆนะคะ ก็ อันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย